สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปทำงานทำกับข้าวก่อน ทำกับข้าวกินก่อนเนาะ วันนี้ก็กุ้งผัดพริกเกลือเลยค่ะ เห็นเขากินกัน เราก็อยากกิน โอเค แล้วก็มาทอดหรือคั่วกุ้งไปก่อนค่ะ ถ้าเราจะทอดไม่ต้องทอดนานนะคะ ทอดให้มันสีมันเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ แดงๆ นิดนึงก็พอค่ะ ถ้ามันสุกมากเกินไปก็ไม่ดีค่ะ มันไม่อร่อยค่ะ ไม่ใช่ไม่ดี โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็มาตักใส่ถ้วย ตักใส่จานไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ที่เหลือน้ำมันกุ้ง แล้วก็เอากระเทียมลงไปค่ะ ทอดกระเทียมต่อค่ะ เจียวกระเทียมนั่นแหละค่ะ น้ำมันกุ้งที่เราเหลือเมื่อกี้ กระเทียมหอมแล้ว สุกแล้ว เหลืองแล้ว เราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ โอ้ย ไม่กินตั้งนานแล้ว หอมๆ วันนี้ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่เกลือ แล้วก็น้ำตาลนิดเดียว นิดนึงนะคะ กระเทียม แล้วก็ต้นหอม แล้วก็พริกแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ปรุงรสไปเลยค่ะ ปรุงรสเสร็จ ก็เสร็จที่เรียบร้อย แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ใส่เยอะๆ เลยค่ะ โอเค สุกเรียบร้อย หอมหอมค่ะ กินคนเดียวแค่นี้ก็พอค่ะ โอเค โอ้โห น่าทานมากค่ะ กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ อร่อยหอมมันค่ะ ถ้าน้องๆ หรือผู้ใหญ่ทานได้ น้องๆ ทานได้เนาะ เด็กๆ ทานได้ค่ะ แต่เราไม่ต้องใส่พริกค่ะ ไม่ต้องใส่พริกเลย ใส่กระเทียมก็พอ ก็โอเคค่ะ กินได้แล้วค่ะ โอเค น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ โอ้โห ไปกันค่ะ ไปทานข้าวก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำงานแล้ว